เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ยังคงสภาพคล้ายๆเดิมนะคะ ความผันผวนในระหว่างวันค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะอิงทางลง เอ่อ เกือบตลอดทั้งวันนะคะ ก็ยังดูเป็นแรงกดดันจากความยืดเยื้อของการชุมนุมนะคะ แล้วก็ข้อสรุปเรื่องของการประชุมของทางนายกรัฐมนตรีกับหลายๆฝ่ายก็สรุปว่ามีการเลือกตั้งต่อไปในวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ ตลาดถูกเทขายออกมา เอ่อ ค่อนข้างหนักในช่วง เอ่อ บ่ายนะคะ เอ่อ คิดว่าตอนนี้ factor หลักที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านการเมืองนะคะ ทั้ง เอ่อ เรื่องของการชุมนุมของกลุ่มกปปสนะคะ ดำเนินการในเรื่องของการปิดกรุงเทพมหานครเป็นวันที่สี่ติดต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก แต่ว่าความยืดเยื้อของสถานการณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการสร้างสถานการณ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ผลกระทบที่จะมีตามมาต่อในเชิงภาพเศรษฐกิจโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองโดยภาพรวมถ้ามีความยืดเยื้อก็คงจะไม่ค่อยส่งผลในเชิงบวกเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะเป็นแรงกดดันในเชิงลบต่อตลาดในแง่ของ วันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ การไต่สวนเรื่องทุจริตโครงการจำนำข้าวนะคะ โดยทางปปชนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่า น่าสนใจและน่าติดตามความคืบหน้าค่อนข้างที่จะใกล้ชิดต่อผลการพิจารณานะคะ ว่า เอ่อ สรุปแล้วเนี่ย ผลที่พิจารณาออกมาแล้วเนี่ยมีส่งผลกระทบต่อเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตัวรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่นะคะ แล้วก็สเต็ปต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามี มีผลกระทบต่อเรื่องของการรักษาการตรงนี้นะคะ ก็คงต้องมีเรื่องที่จะต้องติดตามเรื่องการแก้ไข เอ่อ ต่อตัวสถานะตรงนี้ต่อไปนะคะ เอ่อ เรามองในเรื่องของกรณีที่ย่ำแย่ที่สุดนะคะ เรื่องของการที่นำไปสู่ทางตันทางด้านการเมืองนะคะ หรือว่ามีเหตุจลาจลรุนแรงที่เกิดขึ้นในระหว่างทางเนี่ย ตลาดน่าจะร่วงลงต่อไปนะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดตามลำดับนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วก็ เอ่อ โชคดีมีเรื่องของการ เอ่อ เจรจาหรือตกลงหรือว่าปลดล็อกทางด้านการเมืองได้เนี่ย ก็เชื่อว่าในระหว่างทางที่จะนำไปสู่ถึงจุดนั้น แล้วยังไม่ได้มีความชัดเจนเนี่ย จะทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะทรงตัวนะคะ การอ่อนตัวของตลาดเนี่ยน่าจะมีแรงรับของกองทุนเข้ามาช่วยประคองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ที่ตลาดดูซึมๆอยู่เนี่ยก็มีแผนเรื่องของการออกกองทุนประเภท Trigger Fund ออกมาของหลายบลจ.นะคะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนรองรับนะคะ ในการอ่อนตัวของตลาดได้ในระดับหนึ่งนะคะ รวมไปถึงปัจจัยบวกในระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ ประชุมกนง.ในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ จากสถานการณ์ที่มีความยืดเยื้อทางด้านการเมืองนะคะ เรื่องของ เอ่อ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของภาครัฐที่จะต้องเลื่อนออกไปนะคะ ก็ตรงนี้น่าจะมีผลกระทบต่อภาพใหญ่ คือ คือภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะ นำไปสู่เรื่องของการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยของกนง.นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าปรับลดก็คาดการณ์กันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาจจะเป็นผลบวกในระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองดาวไซด์ก็ยังคงค่อนข้างจำกัดนะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยคงต้องขึ้นอยู่กับความคืบหน้าทางด้านการเมืองนะคะที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางที่แน่นอนชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยถือว่าการเก็งกำไรแบบสั้นๆเนี่ยยังมีความเสี่ยงต่อความผันผวนของตลาดที่จะเกิดขึ้นในระหว่างทางเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนในตัวกลยุทธ์นะคะก็ให้อยู่ในลักษณะการเทรดแบบขึ้นขายลงซื้อสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้นะคะก็ให้จำกัดพอร์ตที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการจำกัดที่ค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าเรามองว่าสถานการณ์เนี่ยมีความพลิกผันแล้วก็ความผันผวนของตลาดในระหว่างวันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเทรดระยะสั้นต้องใช้ความระมัดระวังนะคะในส่วนของการลงทุนในระยะยาวนะคะยังให้ภาพเหมือนเดิมนะคะเป็นลักษณะของการรอทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าเทรดอยู่บน พี อี ที่ไม่ได้สูงมากนักเมื่อเทียบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะระยะสั้นๆเนี่ยมองกรอบเคลื่อนไหวที่ หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นยังคงไว้ทั้ง เค ซี อี และ ซี พี โอ นะคะหลักทรัพย์ที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะมีสองตัว แอล วี ที นะคะแล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานนี้ตัวศุภาลัยที่นำเสนอเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าตั้งราคาเข้าซื้อเอ่อยังเข้าซื้อไม่ได้นะคะก็ได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวปตทสผนะคะแล้วก็มี Take Profit ตัว จี เอฟ พี ที ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นยังคงเหลือถือต่อคือตัวเอ่อ เค ซี อี นะคะ ซี เอส จี นะคะโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะแล้วก็ตัวสผนะคะวันนี้นำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว Jazz นะคะตัวนี้เนี่ยให้เข้าซื้อที่ เอ ที โอ นะคะเราทำกำไรที่ เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หกบาทแปดสิบ นะคะเรามองเรื่องของเอ่อการใช้บริการบอร์ดแบนด์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากนะคะเก้าเดือนแรกของปีห้าหกเนี่ย Jazz มียอดผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งจุดสามหก ล้านรายนะคะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะส่วนรายได้จากธุรกิจบอร์ดแบนด์ใน สาม คิว ปีห้าหกเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้นจาก สาม คิว ปีห้าห้าที่อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าน่าจะทำให้ margin ดีขึ้นนะคะประมาณการกำไรปีห้าหกเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทโดยประมาณในปีห้าเจ็ดนะคะคิดเป็นการเติบโตกว่า สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็แนะนำเข้ามาสำหรับการเทรดนะคะ ในส่วนของหุ้น เอส บี แอล ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มใหม่นะคะก็ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ